มันให้อารมณ์เหมือนมายุโรปเลยอ่ะ โอ้ กลัวมาก มันเร็วมากเลยทุกคน
Nuchimaru.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเราอีกแล้วที่ทริปดานังนะคะ เรายังอยู่กันที่ดานังกันอยู่นะ วันนี้เราจะไปที่บานาฮิลกันค่ะ แล้วก็เช่นเคยเราเห็นแล้วเนาะต้นคลิปก็คือเราถ่ายรถบัสของทาง KKday นั่นก็คือเราจะไปทัวร์ของ KKday เหมือนเดิมค่ะ โดยครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการไปเที่ยวแบบ one day trip ค่ะ
รถจะออกจากจุดที่เราขึ้นรถเมื่อสักครู่ประมาณ แปดโมงนะคะ ซึ่งตรงเวลามากๆเลยค่ะ
พอขึ้นรถมาได้สักพักก็จะมีน้ำมาแจกกันค่ะทุกคน รถจะออกจากต้นทางที่เราขึ้นรถเมื่อกี้นะคะ ก็จะใช้เวลาไปที่บานาฮิลประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกันค่ะ
これチケット。
ในการเดินทางมาครั้งนี้นะคะ นุชจองตั๋วทุกอย่างเลยนะคะ ผ่านทาง KKday นะคะ ก็เดี๋ยวจะเราจะมารีวิวให้ดูด้วยว่า KKday เนี่ยมีบริการอะไรบ้างยังไง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปข้างในก็มาดูแผนที่ของกระเช้ากันนิดนึงค่ะ กระเช้าของที่นี่จะมีเป็นสี่เส้นนะคะ แต่เส้นแรกที่เราจะเดินทางไปก็คือจะเป็นเส้นบนสุดก็คือเส้นที่ยาวที่สุดของที่นี่เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปที่สะพาน Golden Bridge ค่ะ
ช่วงตรุษจีนคนก็จะเยอะอย่างนี้ นี่คือกระเช้าทั้งหมดสี่เส้นที่เราดูตามแผนที่เมื่อกี้นะคะทุกคน
พอมาถึงจุดหน้าทางเข้าก็โชว์ คิว อาร์ Code ในแอปของ KKday นะคะ ให้กับทางเจ้าหน้าที่สแกนได้เลยค่ะ ซึ่งง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน
เราจะขึ้นกระเช้านี้เพื่อไปที่ cable car ยาวที่สุดในบานาฮิลนะคะ
สำหรับไฮไลท์ของทางบานาฮิลนะคะ ก็คือการมาขึ้นกระเช้าลอยฟ้าทางรางเดี่ยวที่ยาวที่สุดในโลกที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็คือจะเป็นวิวท่ามกลางวิวภูเขา แล้วก็ธรรมชาติเขียวชอุ่มแบบนี้เลยค่ะ ข้างบนสุดนะคะ จะเป็นหมู่บ้านฝรั่งเศสที่เรากำลังจะไปนั่นเองค่ะทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนกระเช้าแล้วนะคะ ตอนที่ขึ้นอยู่ต้องบอกว่าเสียวมากๆค่ะทุกคน ซึ่งถ้ามองไปข้างล่างเนี่ยโอ้โหไม่ไหวจริงๆ ขึ้นมาจุดที่สูงขึ้นก็จะเจอหมอกแบบนี้ เราก็ขอภาวนาขอให้วันนี้อากาศดีแล้วก็เที่ยวอย่างสนุกที่สุดนะคะ
ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นบนสุด เรียกว่าแบบมาโซนที่แบบว่า cable car มาถึงที่ยาวที่สุดแล้วนะคะ
寒い。
ขึ้นมาข้างบนอากาศค่อนข้างหนาวว่าเย็นนิดนึงเนาะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมพกเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ แล้วก็นุชได้ยินว่าที่ที่บานาฮิลอ่ะอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็เตรียมแบบพวกร่มหรือว่าเสื้อกันฝนมาด้วยก็จะดีเลย ทุกคนมันให้อารมณ์เหมือนมายุโรปเลยอ่ะโว้มันเร็วมากเลยอ่ะ ไม่อ้วกใช่ไหมเวลาเล่นเสร็จอะ
え
ไม่อ้วกใช่ไหมอะเล่นเสร็จเราจะมาเล่นเครื่องเล่นที่เราเจอกันเมื่อกี้นะ
忘れてた。
โอ๊ย
どうですか？
กลัวมากมันเร็วมากเลยทุกคนถ้ามาขึ้นมาชั้นเนี้ยต้องลอง
โรงแรมที่พักบนบานาฮิลนะคะ ก็คือวันที่เรามาตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีนะคะ ลองเช็คราคาดูเบื้องต้นก็จะอยู่ที่คืน สี่พัน บาทนะจ๊ะ แอบแพงอยู่นะ แต่ว่าถ้าวันธรรมดาวันที่ไม่ใช่วันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนไม่ค่อยเยอะก็น่าจะแบบราคาอาจจะแบบต่ำลงกว่านี้หน่อย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทัวร์หมู่บ้านฝรั่งเศสกันค่ะ
ถ้าใครแบบ <coughs> ไม่ชัวร์เนาะ คิดว่าแบบไม่รู้ว่าจะไปไหนก่อนก็สามารถหยิบแผนที่นะคะ ที่วางไว้ตรงกระเช้าได้นะทุกคน เพราะว่าจะมีแผนที่แบบบอกว่าตรงนั้นที่แบบสถานที่ตรงนี้คือที่ไหนอะไรยังไงแบบนี้ทุกคนถ้ามีแผนที่ก็คือจะสะดวกกว่า แล้วก็แบบไปง่ายกว่าด้วยค่ะ งั้นจุดต่อไปที่เราจะไปก็คือตรงที่เราอยู่นะตอนนี้ก็คือเป็นจุดนี้นะคะ โซนนี้ ก็คือเป็นโซนแบบโรงแรมนะคะ แล้วก็ต่อไปจะไปไหนคะ
これ
うん。
จะไปจุดนี้กันค่ะ ไม่รู้อะไรแต่ว่าต้องไปดูก่อน ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นข้างบนแล้วนะคะทุกคน จะบอกว่ารอบข้างเรามีหมอกแบบเยอะมาก ถ้าเห็นถ้าสังเกตก็คือจะแบบเห็นว่าแบบเยอะมากๆนะคะ
Sorry.
Vào đừng quên bố đức tri ân của mình. Bạn tình đối lại thánh tịnh tự mình mong cùng có hồng thanh gia.
ไทยกันสวย มันคือการผสมผสานที่ลงตัว ข้างบนคือแบบเหมือนพุทธใช่ไหมทางวัดแบบจีนอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้างล่างค่ะ มองไม่เห็น <laughs> ข้างล่างก็คือโซนยุโรปนั่นเอง ทุกคนเหมือนมาแบบสองทวีปในสถานที่เดียวกัน
พอเข้ามาโซนวัดนะคะ ลงมาชั้นหนึ่งอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ก็จะมีคาเฟ่เป็นทางเป็นทีนะคะทุกคนเป็นร้านชา ก็สามารถมานั่งทานได้เอาแบบมีเก้าอี้แบบให้นั่งเป็นโต๊ะแบบนี้หรือว่านั่งเป็นพื้น แบบเรียกได้ว่าเป็นแบบสไตล์จีนแบบไทยๆจีนแบบแท้ๆเลยนะคะ เราสั่งมาเป็น Royal Tea นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น อันนี้เป็นโรตีค่ะ อืม กลิ่นหอมมาก ทานตอนที่แบบอากาศหนาวอย่างนี้นะคะ ก็เติมความอบอุ่นให้ร่างกายนิดนึง
รวมชาร์จแล้วนะ
あ、そんな、そんなもんでしょ。
โด ฮะ
そんなもんじゃないですか。高いけど。
ขอบอกแผนคร่าวๆนะคะสำหรับการมาบานาฮิลในวันนี้ ตรงนี้เราเริ่มจากจุดนี้ใช่ไหมคะ นั่งกระเช้ามาเป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดเนาะ แล้วก็มาลงตรงจุดบนสุดนะคะ ตรงนี้เรากะว่าจะเที่ยวตรงเนี้ยจะไปพยายามไปให้ได้ทั้งหมดในโซนนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นประมาณช่วงบ่ายโมงเราก็จะออกจากที่นี่แล้วก็มาที่โซนนี้ค่ะ
แล้วก็สามโมงก็โซนนี้ แล้วก็กลับเนาะ อันนี้ไม่ชัวร์เนาะ ไม่แน่ใจว่ามันจะหยุดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยถ้ามันหยุดก็อาจจะต้องมาโซนนี้เพื่อที่จะกลับมาตรงนี้สายนี้นะคะ แล้วก็กลับเนาะ เราต้องรีบกลับออกจากที่นี่ประมาณช่วงบ่ายสามกำลังดีเนาะ เพราะว่ารถอาจจะออกจากจากบานาฮิลเพื่อที่จะกลับเนี่ยประมาณสี่โมงสิบห้านาที สี่โมงโดยประมาณนะคะ ก็ต้องทำเวลานิดนึง อาจจะแบบว่าค่อนข้างที่จะยุ่งนิดนึงนะคะทุกคน
ที่เราตัดสินใจขึ้นมาโซนนี้ก่อนที่จะไป Golden Bridge เพราะว่าคาดว่าถ้าเกิดว่าเราไป Golden Bridge ก่อนทุกคนน่าจะคนเยอะมากๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาตรงนี้ก่อนเนาะ
Thông qua hiện ra
แต่ ตอนนี้ขึ้นมาคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
mình
นะคะ
nào cũng quanh mình đều xa.
ต่อไปเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
ある？面白い。
สำหรับห้องอาหารที่เราจะไปทานก็คืออยู่ติดกับตรงเครื่องเล่นที่เราเพิ่งไปเล่นมามาเมื่อกี้นะคะ
เราเข้ามาในโซนเบียร์พลาซ่านะคะ เพื่อที่จะมากินบุฟเฟ่ด้านในกันค่ะ คนเยอะมากเลยทุกคน เราจองผ่านทาง KKday นะคะ ถ้าทุกคนมาถึงนี่แล้วก็สามารถโชว์ คิว อาร์ Code ให้เขาได้เลยค่ะ บุฟเฟ่นะคะทุกคน คนเยอะมาก โซนแรกที่เราจะเดินเข้ามาก็เห็นก็คือจะเป็นเป็นพวกแบบ dessert นะคะ มีขนมเยอะมาก แล้วก็มีผลไม้ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นพวกแบบขนมปังนะคะ อันนี้ก็คือเป็นซอสต่างๆ อันนี้จะเป็นพาสต้าที่เป็นข้าวผัดน่าทานมาก ก็คืออาหารหลากหลายมาก หลากหลาย แล้วก็ซุปฟักทอง แล้วก็อันนี้จะเป็นมักกะโรนีค่ะ มักกะโรนีอร่อยมาก เพราะว่าเรากินแล้วนะคะ เออ คือน่ากิน อืม คนรอคิว อันนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ น้ำสลัด แล้วก็ผักเยอะ โอ้โห こんなにあるの？
うん、これは一緒だよ。
อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเหมือนที่วางไว้โซนโน้นนะคะ เขาแบ่งเป็นสองที่ให้แบบว่าให้คนฝั่งนี้ มาตักได้ ฝั่งโน้นก็มาตักได้ คนเยอะมากทุกคน
ขอแวะทานข้าวแป๊บหนึ่งเพื่อเติมพลังหน่อยแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าเดินแบบเมื่อยมาก แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ขอมาสรุปนิดนึง ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าการที่เราซื้อทัวร์ของ KKday ในวันนี้เนี่ย เราเสียค่าบริการเท่าไหร่ เราเสียแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท แล้วเราก็สามารถเที่ยวที่บานาฮิลได้ถึง เก้า ชั่วโมงเลยด้วยกันนะคะทุกคน ส่วนสิ่งที่เราจะได้นะคะ ก็คือเราจะได้บัตรเข้าชมบานาฮิลนะคะ แล้วก็บริการรถรับส่งถึงที่ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ รวมไปถึงบุฟเฟ่อาหารกลางวันค่ะที่บานาฮิล แล้วก็สามารถนั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนได้นะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยต้องบอกว่าจะมีเป็นสวนสนุกด้วย บางเครื่องเล่นเนี่ยเราก็สามารถเล่นฟรีได้เลย อย่างเช่นเครื่องเล่นที่เราเล่นไปต้นคลิปเนี่ยก็คือฟรีเหมือนกัน แต่บางเครื่องเล่นก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ทุกคนก็สามารถสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ในส่วนของใครนะคะที่สนใจทริปต่างๆของทาง KKday ตอนนี้นุชมีเป็นโค้ดส่วนลดจากทาง KKday นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูลิงก์ด้านล่างเลย เดี๋ยวนุชจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description box แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าที่บานาฮิลกันค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัว KKday กันต่อนะ สำหรับที่นี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
ทุกคนอันนี้มันเหมือนขนมไข่เต่าบ้านเรามากเลย ใหญ่มาก
本当だ。
แน่นมาก
え？
Nuchimaru.